สวัสดีครับพบกับไร่อนาคตมอสครับมื้อนี้กะทักทายกันกับบรรยากาศตอนแลงๆของ ต่างแดนครับครับที่นี่ประเทศอิสราเอลครับประเทศการจัดการเนี่ยเกษตรระดับโลก นี่มอสก็จะพาพี่น้องมา ย่างเบิ่งการปลูกการจัดการสวนสตรอเบอรี่กลางแจ้งของ อิสราเอลเนาะครับสวนบางไงว่า ต่างประเทศเขาจัดการสวนสตรอเบอรี่กันแบบใด ว่าต่างประเทศเขาจัดการปลูกเขาทำการเกษตรไปถึงใดกันแล้วนะครับมาแชร์องค์ความรู้นะครับ พี่น้องได้เห็นก็จะเป็นสตรอเบอรี่ กลางแจ้งนะครับ ของอิสราเอลเบื้องสวนก็จะเป็นสวนบางง่ายครับเพื่อพี่น้องได้นำ <coughs> ไปปรับใช้นะครับ ชมวิวการเกษตรสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยสบายหูสบายตา ด้านข้างนี้ก็จะเป็นบ่ต่างกันเนาะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนบวกหน้าหนาวอากาศก็ตอนเช้าตอนคืนก็เริ่มเย็นแล้วเนาะครับ ปกติตอนคืนก็อากาศเย็นอยู่แล้วเนาะว่าจะเป็นหน้าร้อน ก็จะปลูกนี่น่าจะเป็นกระเทียม จะเป็นกระเทียมครับ นี่ก็จะเป็น เรดิต เรดิตหัวแดงๆนะครับหัวไชเท้ามีหัวแดงๆกลมๆนะครับ จะปลูกไว้ด้านข้างนะครับเพื่อไปกิน นี่เขาก็จะใส่ น้ำจากสปริงเกอร์นะครับ ในการรด ก็จะมีท่อเมียนน้ำหลัก มีน้ำหลักเป็นเมียนยาวนะครับ เพราะอิสราเอลเขาส่งน้ำผ่านท่อน้ำฝังดินนะ คือระบบน้ำประปาส่วนภูมิภาคของบ้านเฮานั่นนะครับต่อน้ำเขามิเตอร์เขาสวนแต่ละสวนเนาะน้ำก็จะมีแรงดันน้ำสูง น้ำก็ผ่านการกั้นการกรองน้ำก็สิสะอาดนะครับใสแทบจะกินได้หมดนะครับ นี่ก็จะ การปลูกสตรอเบอรี่เขาก็จะเป็น แต่ก่อนมันเพิ่นกะ ปลูกนะครับเป็นคูดินธรรมดานะยังไม่ได้ใช้ผ้ายางเนาะ ยังไม่ได้สวยงามเป็นระเบียบแบบนี้เนาะ ก็สิเพิ่งจะใส่ ผ้ายางที่หลังเนาะครับเพื่อว่าช่วงปลูกใหม่ๆสตรอเบอรี่ที่ตรงนี้นะครับที่พายางมาเบิ่งก่อนเป็นเบี้ยหากมันบ่แข็งแรงก็ต้องผ่านการ ผ่านการเปิดน้ำให้รากมันเดินดีก่อนนะครับค่อยจะใส่ผ้ายางที่หลัง ข้อดีของผ้ายางนี่คือหนึ่งก็คือคุ้มหญ้านะครับหญ้าไปรับแสงแดดหญ้าก็สิบ่เกิด คุ้มความชื้นของดิน เมื่อดินบ่โดนน้ำฝนโดนแสงแดดมันก็จะดินก็จะบ่แข็งนะครับมันก็จะด้วนซุยอยู่ตลอด เรื่องของสตรอเบอรี่เนาะ เมื่อปลูกต้นสตรอเบอรี่ก็ออกลูกมาครับมันก็จะบ่ถูกเมื่อลมพัด ลูกสตรอเบอรี่ก็จะบ่ถูกดินนะครับก็จะบ่เปื้อนดินก็จะ บ่เสียหายเนาะครับ การปลูกเขาก็จะยกร่องก่อนนะครับ ยกร่อง ยกร่องก็จะการเพาะปลูกก็จะห่างกันน่าจะมัน สามสิบเซน ช่วงทามเพิ่นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับเพราะว่า ช่วงต้นมัน มันใหญ่นะครับเพราะว่า ช่วงหาปลูกชีดหลายเพราะว่าช่วงต้นมันออกมาแตกแขนงมันหลายนะครับเพราะว่า ช่วงหน้าหนาว ช่วงแสงมันน้อยความชื้นมันหลายมีหน้าฝนพร้อมนะครับทำให้การ ปลูกระยะชิดหลายเรื่องของช่วงแสงช่วงช่องลมอย่างต่างๆ มันก็จะทำให้เกิดเป็นที่สะสมของโรคพืชแมลงศัตรูพืชด้วยนะครับ ต้องปลูกประมาณนี้แหละครับส่วนใหญ่ ระบบน้ำก็จะเป็นระบบ น้ำหยดครับน้ำหยด ห่างกันประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับระบบน้ำหยด นี่ก็จะเป็น ถึงจะกลางแจ้งแต่ก็มีราวนี่ครับราวลวด เพราะว่าต้องเอาผ้าพลาสติกนะครับมาคลุมไว้ผ้าพลาสติกชนิดพิเศษ เพื่อป้องกัน น้ำฝนลูกเห็บป้องกันลมนะครับ เป็นผ้าชนิดพิเศษป้องกันลูกเห็บเลยนะครับเพราะว่าบ้านนี้นี่ การพยากรณ์อากาศเขานี่แม่นยำขนาดเนาะยังไม่ได้เห็น แทบจะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บนแทบจะระบุแทบจะหลายชั่วโมงเลยนะครับ ว่า ดีแห้งนะครับการพยากรณ์อากาศของเขา ครับ ถ้าฝนตกเขาก็จะสั่งพี่น้องแรงงานไทยนะครับมาปิด มาปิดผ้า ก็ไม่ได้รับความเสียหายจาก พายุน้ำฝนลมพายุน้ำฝนต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นฤดูหนาวนะครับช่วงเช้าก็จะอากาศเริ่มเย็นแล้วเมื่อคืนสตรอเบอรี่ช่วงแสงก็ช่วงแสงตอนกลางวันก็เริ่มน้อยแล้ว ซึ่งหน้าหนาวบ้านเฮาก็จะบ้านอิสราเอลจะห่างประเทศไทยห้าชั่วโมงครับ ห้าชั่วโมง ประเทศไทยเร็วกว่าห้าชั่วโมง นี่ครับสตรอเบอรี่ก็จะชอบอากาศเย็นเพราะว่าอากาศเขามันหนาวจัดแบบ ต่อเนื่องนะครับคงที่และต่อเนื่อง อากาศที่หนาวจัดแบบนี้ก็ช่วยกระตุ้นตาดอกนะครับให้พวกผลไม้หนาหนาว ให้กระตุ้นตาดอกออกดอกมาหลายนะคะเนาะ ที่พี่น้องได้เห็นเขามีลูกหลายเนาะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอากาศที่หนาวเย็นแบบต่อเนื่องนะครับทำให้ กระตุ้นตาดอกให้ออกดอกมาหลายนั่นก็หมายถึงมีผลผลิตหลายมีลูกหลาย ผลไม้หนาฮ้อนที่เก็บผลผลิตเบิดแล้วก็จะ สะสมอาหารทิ้งใบพักต้นสะสมอาหารนะครับ ขาถ้า ช่วงเดือนพฤษภา อากาศเริ่มอุ่นค่อยจะแตกช่อแตกดอกมาใหม่นะครับ ทำให้มันง่ายต่อการจัดการออกมาพร้อมกันทั้งสวนออกพร้อมกันทุกกิ่งนะครับเวลาแตกดอกนี่จะง่ายต่อการเข้ามาจัดการ ก็จะออกดอกออกลูกมาหลายเนาะ นี่แหละครับ การจัดการการใส่ใจแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอการปล่อยปุ๋ยปล่อยน้ำคงที่ต่อเนื่องตามอายุของพืช อากาศช่วงคืนก็อากาศเย็น โรคพืชโรคแมลงยังกันน้อยนะครับ การฉีดยาก็ต่อเนื่อง ฉีดแทบจะทุกอาทิตย์นะครับโดยรถไถ ถังใหญ่ๆนะครับ ประมาณ สี่สิบ เมตรได้ครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรได้กว้างกลางปีกฉีดนะครับ การพยากรณ์การยัง ทุกอย่างคงที่ แม่นยำนะครับทำให้สามารถป้องกันความเสียหายจากลมพายุน้ำฝนอย่างต่างๆนะครับอากาศก็เย็นวิวยังก็งามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย พี่น้องชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจมันมาเว้ามาจาภาษาการเกษตรให้พี่น้องได้ฟังครับขอบคุณหลายครับ